ำ ตำ <laughs> ตำเร็วๆ ตำมันสิแหลกวะนี่ ตำ อันนี้ไปตำใส่เขานี่ตำใส่เขาปะนี่ ผู้เลี้ยวผู้เลี้ยวซ่อนขวดพร้อม <laughs> ผู้เลี้ยวซ่อนขวดพร้อม <laughs> เร็วๆตำ อ่ะ
เฮ้ยพ่ออยู่ในเงี้ยผู้ด้วยล่ะ
คุณแม่
คุณแม่พ่อไหม พ่อหนึ่งเขาได้คว้าพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพ่อ
เอิ้นเบิ่ง
เห็นไหม
ตำตำ ตำ ตำให้น้องเบิ่งหน่อยเร็วๆ ปั้น ตำ เออ <laughs> อ่ะเบิ่งอีแม่เอากระดองมันใส่เอาน้ำมันไว้ <laughs> ตำตำให้แม่ เร็วๆ เร็วๆตำ <laughs> เออ ตำแห้งๆตัว ซื้อผ้ากันเปื้อนมาใส่มัน น้ำลาย
ตำ ขนมอย่างล่ะปั้นน่ารักเอาให้
อ่ะอีกันเอาไว้เดี๋ยววางไว้ได้อล่ะอืม
น่ารักยังไปให้มัน
โอ้ยปันมันสกปรกตำ จักแล้ว
ไว้ขนมมันนี่ว่าแม่นติ
เฮ้ยกันเอามาวางไว้ฟังหัน ตำตำ
เออพอในย่านพุ่น
ตำตำเร็วๆให้น้องเบิ่งแหน่เร็วๆ <laughs> นั่นเห็นนี่ก็ฟูไปแล้ว <laughs> มันยิ้ม <laughs> เออตามตาม ตาม ตามในโคกผุนแม่อะ
เนาะ น้องก็สิมุน
<laughs> เอาเบิ่งแม่แม่เปื้อนเรา
โอ้ย
<laughs> พอแล้วเด้อ
บ่
ปานตำ
ตำให้แม่น่ะนะแม่ มันกูตำกูตำกับของกูได้เป็น
<laughs>
มึงหายเล่นมาซะเป้าเล่น
ให้เล่นเอาว่าเล่น
โอ้ย
ตำตำตำเออตำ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 